โอ้เป็นเรนโบว์เลยอะโอ้สวยจังเลย
กอไก่ ขอไข่ กอเอ้ยกอไข่ กอไข่อยู่ในมือ
โอ้ ว้าว
ของเล็กก่อนเพราะว่าจะได้รู้ว่า YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่นน้ำค่ะ
โอ้ยตอนนี้อยู่ในไหนอะอยู่ที่ไหนอะ
บ้าน
อยู่ที่บ้านในอ่างน้ำของตัวเองเหรอคะ
ขอลงแล้วนะ
จะลงแล้วเหรอคะ แล้ววันนี้แม่ปุ๋ยมีนี่เล
ของเล่น
ย เป็นเซตกิจกรรมศิลปะในอ่างอาบน้ำนะคะจากร้าน Baby Thing Shop มันเป็นธีม
แม่ค่ะ
Frozen นะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันมีบอกด้วยว่าผสมได้สีอะไร
อะไรเหรอ อ๋อมันผสมสามารถผสมสีได้อย่างสีแดงผสมสีเหลืองกลายเป็นสีส้มไงคะ โอ้ มีหลายแบบโอ้ยอันนี้ เหมือนเป็นสีเป็นแท่งๆเอาวาดเนาะตรงนี้เป็นสีน้ำไงแกะสีอะไรก่อนสีฟ้าเอาสีฟ้าลองบีบดูค่ะ
ฟ้า
โอ้ยแล้วหนูยิ้มบีบสีอะไรล่ะคะ
ม่วง
สีม่วง โอ้ ลองปั๊มตรงนี้นะ
แครนคาคาเคร
โอ้ โอ้สวยงามเป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะ
เกล็ดน้ำแข็ง
เกล็ดน้ำแข็งนะคะดูสิ สีแดง โอ้จี๊ดมากเลย
แน่ใจนะว่ามันเป็นสีเล่นมันไม่ใช่ยาสีฟันเหรอ
ใช่มันเป็นแบบ สำหรับอาบน้ำได้เลยค่ะ
เหมือนกับยาสีฟันเลยค่ะ
ต่อไปสีอะไรเอ่ยสีแด
แล้ววิชัยก็เริ่มเขียนบ้างนะคะ
ง โอ้โห
นี่กว่า ลงไปก่อน
ชึบชึบ
ตอนแรกมันจะเอามาให้แบบนี้แล้วเราต้องเลื่อนขึ้นมาอีก
อ๋อถ้าสมมุติใช้มันหมด
กดแล้วเลื่อน
ใช้หมดแล้วเราเลื่อน
กด กด
ขึ้นมันจะกดเลื่อนนี่ โอ้ยสีโอ้ยเขียนโอ้เหมือนกับดินสอเลย รูปอะไรนะ ว้าวหัวใจ สวยงามเลยค่ะ
อุ้ย
สวยงามเลย อันนี้
แม่มุ้ยสีหัก
รูปอะไรคะ อะไรนะ
สีหัก
โอ้ยนี่ก็หัวใจสวยเลย ไหนสีมันหักเหรอคะเมื่อกี้หนูยังบอกว่าสีมันหักถ้ามันหักก็ไม่เป็นไรนะเห็นไหมคะเราก็เลื่อนขึ้นนี่โผล่มาแล้วสีส้มจะฟาดตรงไหนดีนะ
แล้วเวลามันเข้าตรงนี้อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็สีฟ้าค่ะ
ไม่เอาออกไม่ได้
โอ้ สวยมากเลย
มันผสมกับน้ำ
สี อ๋อมันโดนน้ำแล้ว หนูยิ้มเขียนตัวเลขแปลงกายดีกว่าปะ ต้องเบาๆค่ะ โหสวยจังเลยรูปอะไรอ่ะ
เรือค่ะ
เรือเลขหนึ่งตอนนี้แปลงร่างกลายเป็นเรือแล้วนะคะ ต่อไปหนูแย้มเขียนเลข2อันนี้ของหนูยิ้มเลข3นะ โอ้ผีเสื้อนั่นเอง เลข3เป็นสีแดงนะ หนูยิ้มใช้สีม่วงมาต่อเติมก็เป็นผีเสื้อ
เสร็จแล้วค่ะ
หนูแย้มกลายเป็นอะไรอะเบอร์ 2
ตาข่ายค่ะ
กลายเป็นอะไรนะ
ตาข่ายค่ะ
ตาข่าย โอ้กลายเป็นตาข่ายนะคะ เอาบีบแล้วนะ บีบแล้วทำไงต่อถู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  ว้าวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ โอ้ มือเต็มเลยของหนูยิ้มใช้สีอะไรอ่ะ
แดง
ใช้สีแดงบีบไปอีกบีบอีกค่ะบีบอีกโอเค อ่ะถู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  โอ้
แม่อุ้ยทำไม
โอ้ เฮ้ยลูกอะไรอ่ะ โอ้ลูกอะไรอ่ะ โอ้โหหนูแย้มลูกอะไรเอ่ย มองไม่ออกเลย โอ้โห โอ้เต็มเต็มเห็นชัดเจนมากเลยอ่ะสีม่วงอ่ะ โอ้โหหนูแย้มกำลังทำอะไรอยู่โอ้กระโดด กระโดดโอ้ นิ่งๆนะ นิ่งๆนะห้ามถูนะ แดง อ้าวแปะ เอามือออก ว้าว เป็นสามมือสามสีเลยอ่ะโอ้โหดูสิศิลปะของหนูยิ้มแย้มมา
แม่ปุ๋ยอยากให้หนูลองแล้วแล้วขอช่วยด้วยนะคะ
อ่ะตรงนี้นะ สีอะไรก่อนสีเหลือง
สีเหลือง
ขอเอียงอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
แย้มเอานิ้วเดียว
สีเหลือง
เอานิ้วเดียว
เหลืองละสี
แย้มต้องจับก่อนนะเอานิ้วเดียวได้
โอเคหนู นิ้วเดียวนิ้วเดียวโอเค สีฟ้า โอ้สีฟ้าค่ะ แล้วก็สี แดงโอ้นี่สีเลยนะเอาแล้วนะเตรียมตัวนะ1 2 3
ออก
โอ้
แล้วถ้าลองสีน้ำอ่ะ
สวยงามสวยงาม
หนูแย้มอยากลองทำให้หนูแย้มนะ
สวยงามสวยงาม หนูแย้มเล่นไหมอ่ะทางนี้นะ
มันจะทำรูปอะไรบางอย่างที่เธอสะบัดมือก่อน
ชึบ วู้ เป็นสีเรนโบว์เลยเราลองมาทำความสะอาดดูสิอันนี้ฟองน้ำค่ะ เฮ้ยออกไหมน่ะโอ้มันเป็นฟองเลยอ่ะ
แล้วจะเอาน้ำสบู่นะคะ ทำไม
อะไร
น้ำสบู่ได้ไหมอ๋อนี่ไงคือน้ำสบู่นี่มันคือน้ำสบู่
น้ำเปล่าได้เลย ใช่ ใช่เนี่ยคือน้ำสบู่ นี่ยังเล่นได้อยู่นะดูนะดูนะดูนะ
ค่ะ อ๋อ
เป็นกอไก่
ยังก็อยากได้เหมือนกันน่ะ
เดี๋ยวเราจะทำนะเดี๋ยวจะไปวาด รอกันนะ อ้าวโอ้โหสีสวยมากเลยหนูแยม ดูนี่นะถูเป็นวงกลมพื้นที่ตัวเองโอ้เป็นเรนโบว์เลยอะ ว้าวโอ้ยหนูยิ้มเป็นเรนโบว์จริงๆอะหนูยิ้ม
ขอเล่นบ้าง
โอ้เป็นเรนโบว์จริงๆอะ
ขอใช้บ้างแม่อุ้ยได้นะ
ค่ะ โอ้ยโค้งๆ โอ้ยดูนะดูนะดูนะ นี่ อันนี้เหมือนเลข5เลยอ่ะ โห55อุ้ยแล้วทำไมมันเหมือนมันเป็นเชอร์รี่ไปได้อ่ะ
ดูสิดูสิ
โอเคดูสิดูได้ดูได้ดูได้
สวยมาก ยิ้มจะทำที่สะอาดสะอาด
โอเคทำที่สะอาดนะ
โอเค
โอเค
แล้วไหน ขยับนะระวังน้ำนะคะ สวยไหม
ไหนไหนไหนเขาดูแปรงหน่อย
ระวังน้ำนะคะแม่ปุ๋ย
แปรงสวยมากเลย
ระวังน้ำนะ กอไก่ ขอไข่
นี่ขอไข่
แม่ปุ๋ยค่ะ
คอควายค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะยิ้มอยากวาด งองู
อ่ะงองูได้งองู นี่สวยเลย ปะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะไปเปิด
กอเอ้ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในว่ารู้ขอไข่
อ่ะ
อยู่ในงู
อยู่ในเล้าคอขวด
ก็ ไข่ แม่ยิ้มอยากจะได้ตลกตลกดูนะฟังนะ
โอเค
กอเอ้ยกอไข่ ขอไข่อยู่ในงู อยู่ใน
เอาไปเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะเปิดฝักบัวก่อนนะ แล้วให้หนูแยมล้าง เอาถูถูถู เอาตาม ฝักบัวไปตรงไหนฟองน้ำต้องไปตรงนั้นด้วย โอ้ ตรงเนี้ยมันเล่นยังไงคะมันออกไหม ดูนะ
จะบอกแล้ว
ว้าย ว้าย พุ่งหากล้องเลยอ่ะว้าย
อันนี้มันก็เล่นได้เหมือนกันนะ
อันนี้ก็เล่นได้เหมือนกันเพราะเรารีวิวไปแล้วนะคะของเล่นชิ้นนี้
นี่ดูนะแม่อุ๋ย
ค่ะ
ดูแป๊บนึงนะยิ้มจะเอาฝั่งเย็บก่อนเพราะว่าจะได้รู้ว่าฝั่งแต่ละฝมันควบคุมอะไรยิ้มก่อนเลย
อ่ะ โอเค ใจเย็นๆค่ะลูก อ่ะ
ฝั่งนี้มันควบคุมนี้
อุ้ยตาตาตา
ตาอันนี้กับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ตาบุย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 
แล้วก็ไอ้อ้วกเพราะว่ามันเวียนหัว
มันเวียนหัวไงมันอ้วกมันเป็นน้ำเปล่าเลย
ยิ้มหยุดก่อนหยุดก่อน
แล้วตรงนี้มันก็หมุนหมุน ของหนูยิ้ม
สัญญาบ้างของหนูแย้ม
ของหนูแย้ม ถ้าเทใส่จะเป็นยังไงนะเทใส่สีเหลืองตรงนี้นะคะ
ดูสิว่ามันจะควบคุมอะไร
โอเค เริ่ม วู้
มันก็จะมีเส้นๆนี้ออกมา
หมุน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  เออในนี้ไง มีน้ำไหลออกมาด้วยโอเคงั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะหนูยิ้มหนูแย้มขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย